คือมันปล่อยออกมาทีทีเดียวพร้อมกันเลยไงสองตัวโอโรจิมารุนั้นจะมาโผล่ในซีรีส์อิคิไกไหมนะสามนินจาในตำนานจะมาไหมนะครับผมอาจจะทำโฮคาเงะครบก็ได้ซาสึเกะและก็นารูโตะนะครับผมสองตัวนี้ทำออกมาเป็นน่าจะเป็นตัวแรกของอิคิไกเลยมั้งที่เป็นซีรีส์ที่แบบว่าเฮ้ยออกมาเอาไว้เล่นคู่กันได้ว่ะยังมีค่ายที่ทำ part เสริมออกมาที่ที่เป็นหลังผาโฮไอผาชิ้นสุดนะไว้สุดสุ่มแบบว่าจะได้ตัวพิเศษหรือเปล่านะโตะก็จะเป็นร่างเซียนหกวิถีนะครับส่วนซาสึเกะก็จะเป็นซูซาโนโอะแล้วก็พันประสาทสีขาวก็ทำพวกล็อกลีออกมาครับนี่กาละก็ทำออกมานะครับผมมินาโตะนะครับผมหรือโฮคาเงะรุ่นที่สี่ทำออกมาเช่นเดียวกันนะครับผมอีกตัวนึงนะครับที่ทำออกมานั่นคือตัวโอบิโตะนะครับเป็นร่างเซียนนะครับร่างที่แบบว่าเป็นร่างสุดท้ายอ่ะที่มีถือไม้เท้าตัวขาวๆอะไรเงี้ยเป็นแบบออกมาเป็นภาพสีดำๆนะครับผมมีเงาผ่านไปผ่านมานี่แต่เราเดาได้เลยว่ามันเป็นตัวอะไรเป็นซึนาเดะแล้วก็จิระยะนะครับผมโอ้โห